แต่เราก็มีธรรมะแล้วเดะ นี่ เราบ่ได้ยึดเอาตัวบุคคล บ่ยึดเอาสิ่งภายนอกนี่ เรามีธรรมะนี่มันจบส่ำนี้แหละ
แม่นๆๆจบเลยธรรมะคือการบ่ยึด
อืม ส่วนเรียกว่าเราพิจารณาภายนอกนี่เราเฮ็ด เฮ็ดได้ พิจารณาว่า เออ เรามีทาง มี มีทางไปทางนอกนี่ เรามีความจำเป็นเราต้องได้ใช้ชีวิตทางนอก แล้ววา วาสนาบารมีเราไปทางนั้น เราก็ไป
อืม
ฉะนั้นแม้ แม้แต่บางคนเนี่ย บรรลุแล้วก็พิจารณา โอ้ ตัวเองอ่า อ่า เช่นว่ายังเลี้ยงแม่อยู่จั่งซี้ ยังเฒ่าอยู่
อืม
ก็อยู่หั้น บางคนเป็น เป็นอนาคามีนี่ก็อยู่เป็นอนาคามีนี่แหละ พอเขารู้จักธรรมะนี่ก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็อยู่ตามหน้าที่ของเขาล่ะ ตายไปก็ไปสู่ไป แต่บางคนนี่ เมื่อ เมื่อบรรลุธรรมแล้วก็เห็นว่า เออ ตัวเองเนี่ยบ่มีภาระหยัง คือพ่อแม่ก็ให้โอกาสซี้นะ พ่อแม่ก็บ่ได้นั่น บ่ได้ บ่ได้ก็บ่ได้มีข้อจำกัด ก็เลยบวชเลย ก็มันเป็นเหตุปัจจัย คือว่าข้อ ข้อกำหนดหรือว่าเงื่อนไขนั่นแหละ คือว่าเป็นลักษณะของชื่อของกรรม
อืม
เป็นชื่อของกรรม ภาษาลาวเอิ้นว่าเงื่อนไข ข้อจำกัด
อืม
ข้อยุ่งยากนั่นแหละ เหตุผลนั่นแหละ
มันคือจั่งซี้นะชีวิตเรามันมันความคิดมันมันบ่แน่บ่นอนนะมันแบบว่าอ่าบางทีเกิดมาแล้วเบื่อสิอยู่แล้วบางทีก็สึกไปแล้วมันอยากคือทางโลกน่ะมันนึกว่าบ่ค่อยมักวนกับคนอะนะมันเห็นคนหลายๆแล้วบ่มักนะแบบว่าเราสึกไปแท้ไปอยู่นำเขานี่ก็อยู่นำคนหลายๆก็สิได้บ่จักปีสองปีจั่งก็เบื่ออีกเดี๋ยวกลับมาบวชอีกเดี๋ยวก็อา
แบบว่าเรายังบ่กล้าแหกกฎ คำว่าแหกกฎนั่นล่ะคือ อั่น เป็นลักษณะของผู้เป็นอิสระ คือเป็นผู้ที่ออกจากกรรม
โดย
เรายัง ยังถูกกรรมลิขิตอยู่ เรายังบ่อยู่เหนือกรรม นี่เราต้องปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้มันอยู่ อยู่เหนือกรรม คือขัดคือฝืน
โดย
อ่า ฝืนใจตัวเองนั่นแหละคือการออกจากกรรม
อืม
ออกจากกรรม ความรู้สึกมันคิด เอ๊ะ เอ๊ะ ยันสึกไปละ เอ่อ อั่น บวชไปก็คือสิบ่มีนั่นคือลำบากนั่น คือสิกินข้าวก็กินน้อย แต่ว่า
อืม
มันมีเหตุผลของมันมาอ้างดอก อั่น สึกไปก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะ เรื่อง
อืม
อ่า ยังอยากใช้ชีวิตทางโลกอยู่ นี่
อืม
นี่ ชีวิตมันแสดงว่ามันกรรมมัน มันน่ะ สร้างมันสิไปอย่างนั้น มันให้เหตุผลของมัน คือมันยังบ่รู้จัก มันยังบ่รู้ทันกรรมนะ
อืม
มัน มันยังบ่รู้ทางพ้นทุกข์นี่
โดย
มันก็เลยหาเหตุผลก็สุดท้ายก็ไปนำมัน แต่เรานี่ คือผู้ที่จะพ้นจากกรรมก็คือนี่ผู้มักแหกกฎ มักแหกกฎนั่นแหละ อ่า คือข้าน้อยนี่ มันนั่งมันน่ะ มันเมื่อย มันปวด มันทรมาน ก็เรียนรู้ต่างๆได้คือนั่งด้นก็ เขาว่าเป็นอัมพาต อ่า เขาว่ามันสิเจ็บ มันสิย่างบ่ได้ มันสิปวด มันสิทรมาน มันแล้วมันสิตาย
อืม
นี่เรารู้บันทึกความจำแบบนั้นแม่นบ่ ความปวดนี่ มันก็เลยมาแล้วก็มาปวดมันก็เลยแรงขึ้น มันเลยย้านได้บัดนี้ ย้านว่าตัวเองสิตายนะ ย้านตัวเองสินั่นน่ะ แต่ของเรามันตรงกันข้าม เฮ้ย ความมันคือมาโลดมาโลดนี่
อืม
มาโลด เขาสินั่ง เออแต่ไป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 ซั่นบ่ เออ กูกูสินั่งนี่
อืม
กูสินั่งนี่ ถ้าถ้ามันตายกูสินั่งนี่ ถ้ามันนั่งไปแล้วมันสบายไปสวรรค์เนี่ย กูบ่กูบ่ไป นั่งไปแล้วสิตกนรก เออ กูกูสิไป กูกูอยากตกนรกนะเดี๋ยวนี้ กูสินั่ง กูสิให้มันตกนรก ถ้านั่งแล้วไปนิพพาน เออ กูกูบ่ไปนี่
เดี๋ยวเป็นจั่งใด
เห็นไหม มันขัด ขัดใจตัวเองนะ ใจตัวเองขัดนี่ของเราเป็นคนแบบนั้น ตรงกันข้ามเลย
อืม
เฮ็ดเฮ็ดนี่จะได้สิได้บุญ บ่เฮ็ดกูบ่เฮ็ด
<laughs>
บ่เฮ็ดนี่ มันขัดนี่ คือมันมันมันพอ ทำอิฐมันพอใจในบุญนี่ เราเลยละความพอใจตัวนี้ มันสิพอใจมาเฮ็ดตัวนั้น มันจะได้บุญ มันก็ขัด ว่าว่าเฮ็ดนี่มันจะได้บาป กูเฮ็ด เพราะมันบ่มักบาปเด้ เฮ็ดจนจนกว่ามัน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 บ่มักนี่ เป็นหยังมันคือบ่มักนี่ เฮ็ดให้ไป แล้วบัดนี้มันมันเซาความบ่มักน่ะ มันเริ่ม มันเริ่มพอใจในการกระทำแล้ว มันก็บ่ว่าหยังดอก เซาบัดนี้ มึงมึงอยากเฮ็ดบ่ กูเซา มึงอยากกินแจ่วบ่ อ่า กูบ่กินนี่ อ่า มึงอยากเฮ็ดหยังบ่บัดนี้ คือว่าเป็นคนที่เบิ่งตัวเองตลอดเวลาเลย มักมักมัก มักใส่ตัวเอง <laughs> ตีตัวเองตลอด ทางในมันตีกัน มันขัดกันตลอด กำลังตัวนี้มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็เลย เออ มันก็กลายเป็น สุดท้ายก็ เราก็เลยมีกำลังหลาย ก็มีกำลังใจหลาย ก็เลยบ่ได้บ่ได้ตกเป็นทาสของใดหนึ่ง เวลาง่วงนอนนี่ก็สามารถ ง่วงนอน มันบ่หลับบังคับมันหลับ จากง่วงนอนบังคับให้ตื่น
อืม
ตื่นแล้วมันตื่นซื่อมาบังคับให้มันนอน ให้มันง่วง ง่วงมามันตื่น อย่างนั้นมันก็เลย มึงสิเอาหยังกับกูกูกันแท้ซี้นะ
<laughs>
ไอ้ใจมันมาบรรยาย
อืม
มันย้านเนี่ย มันมันมันบ่กล้าเฮ็ดให้เราขัดใจบัดนี้
อืม
บัดนี้มันก็เลยวางเป็นเป็นอุเบกขานี่เห็นซื่อๆ เห็นซื่อๆนี่ มันก็เลยเห็นตัวนี้ซื่อ มันก็เลยกลายเป็นสุดท้ายการขัดใจที่เพิ่นสอนก็คือเป็นคือการปฏิบัติธรรมคือมันก็ถูกแหละ
อืม ขัดใจเนาะ
อืม
คือขัดขัดตามมันกิเลสของตนเองอะ
แม่นสิออกจากกรรมได้นี่ เป็นอิสระนี่
เพราะว่าจิตของมนุษย์มันจะไหลไปสู่ที่ต่ำเนาะนะ
อืม
เราก็อยากไหลไปอยู่ที่ต่ำแต่แต่อยากนิพพานมันต้องขัดใจนะ
ถ้าขัดใจได้มันจะเห็นกิเลสที่มันละเอียดคือความพอใจนี้
อืม
มัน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 ไปพอใจในบุญนี่ เฮาเออมันอู้เป็นหยังมันคือพอใจว่าบุญมันก็เป็นจั่งซั้น เป็นเป็นข้าวบ่ เป็นก้อนขนมใส่บาตรบ่นี่ มันก็เลยมันมึงติดหยังซี้นะ บุญมันใช้ตัวเป็นตัวแบบใดนี่ นี่เราก็พิจารณา นี่มันมาหลอก ຖ້າມັນຍັງມີກິເລດຕັນຫາ ສະແດງວ່າມັນຫຼອກນີ້ ເຮົາພິຈາລະນາທຸກຢ່າງເອົາມາເປັນອຸບາຍ ທັງສິ່ງທີ່ງາມແລະບໍ່ງາມມາພິຈາລະນາເປັນອຸບາຍເພື່ອມາລະອັນກິເລດຂອງເຮົານີ້ ສຸດທ້າຍເອີ ທີ່ເຮົາປະຕິບັດມາມັນ ມັນຖືກໝົດ ທີ່ເຮົາເຮັດມາມັນຖືກໝົດ ກໍຄືຂັດໃຈນະຖືກລະ ແຕ່ເຮົາຂັດໃຈຕົວເອງໄດ້ ຝືນໃຈຕົວເອງໄດ້ກໍຖືກ
อืม
ມັນກໍຈະເປັນຫົນທາງການລະ ລະ ລະກຳ
ມັນບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນປານໃດ ມັນຄວາມຄິດມັນແປປວນ ມັນບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນ ເປັນຄົນທີ່ຮຽນຫຍັງກໍຈື່ຍາກຄົນນັ້ນ ຈື່ຍາກ ເປັນນຳສະໝອງຄົນເລີຍ
ທີ່ວ່າມັນ ສະໝອງມັນເປັນໄປແຕ່ໝົດ ແຕ່ຕົວບັນຫາຄືເກົ່າລະ ຄືໃຈແຫຼະ
อืม
ໃຈເຮົາຕົກເປັນທາດ ມັນກໍເປັນໄປຕາມນັ້ນ
อืม
ຖ້າໃຈເຮົາບໍ່ເປັນທາດນີ້ ເຮົາມັນກໍຫາວິທີເຮັດເອງໄງ
ເຮັດເອງເນາະ
ສະໝອງບໍ່ດີມັນກໍຫາວິທີ ແລ້ວມານັ່ງບົນ ມັນກໍມີ ຕ້ອງມີວິທີແກ້ໄຂຢູ່ແລ້ວໃນ ໂລກນີ້
ເອີ ແມ່ນໆ
ສະໝອງບໍ່ດີກໍສາມາດມີວິທີໃຫ້ມັນດີໄດ້ນີ້ ມັນມີວິທີຂອງມັນຢູ່ ແຕ່ວ່າໃຈພີ່ມັນ
อืม
ມັນຈົມຊື່ໆນະ ມັນເປັນຕົວຈົມ
ຄືຢາກໄດ້ຫຍັງມັນ ມັນຕ້ອງຍອມຕາຍເນາະ ເພື່ອຈະໄດ້ເນາະ ບໍ່ເຊື່ອໄປແມ່ບໍ່ໄດ້
ນະ ທຸກຢ່າງມັນແກ້ມີ ທຸກບັນຫາມີຄຳຕອບໝົດ
อืม
ທຸກຢ່າງມັນມີທາງແກ້ກໍຍັງວ່າ ມັນເປັນຄວາມຈິງທີ່ໃຜປ່ຽນແປງບໍ່ໄດ້ ທຸກບັນຫາມີທາງອອກສະເໝີ ຖ້າບໍ່ມີທາງອອກບັນຫາມັນ ມັນສ້າງໃຫ້ຫຍັງຊັ້ນນະ ຊີ້ນະ
อืม
ສ້າງແລ້ວບໍ່ມີຄຳຕອບ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້
บางทีก็อยาก อั่น อยากอายุสั้นเนาะ ก็คือได้
ນັ້ນ ນັ້ນແຫຼະຄືຕົວບັນຫາເ
มันมาบ่
ກົ່າ ຕ້ອງຍອມຮັບຈິງຄືເກົ່າ ແມ່ຄືກັນແຫຼະ ເຮົາຢາກອາຍຸສັ້ນ ມັນ ມັນກໍ ມັນກໍຢູ່ຈັ່ງຊີ້ ມັນກໍຄືເກົ່າ ເຮົາຕ້ອງຍອມຮັບຄວາມຈິງຄືເກົ່າ
อืม
ຍອມຮັບໃນສິ່ງທີ່ເຮົາເປັນຫັ້ນລະ
โอ้ การในหลักปฏิจจสมุปบาทมันบ่จบบ่สิ้นเนาะ มันตายเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่น ตายไปแล้ว ใช้กรรมจักบ่รู้จักกี่หมื่นชาติ ขึ้นมาเกิดเป็นสัตว์ ตาย ตายไปเกิด กว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก เกิดมาแล้วก็บ่รู้อริยมรรคหรือบ่รู้คำสอนนี่ก็ตายไปอีก เวียนอยู่นั่น
ອະລິຍະມັກກໍຄືທາງທີ່ພົ້ນຈາກກຳແຫຼະ ພົ້ນຈາກຄວາມຄິດຂອງເຮົາທີ່ມັນຖືກ ຖືກມັນຄອບງຳແຫຼະ ໄປນຳອາລົມ ຖືກມັນ ມັນມີອຳນາດຫຼາຍກວ່າດ້ານຊົ່ວນະ
อืม
ດ້ານທີ່ເຮັດໃຫ້ເຮົາເປັນທຸກນະ ເຮົາຍັງໄປຕາມອາລົມຕາມໃຈຢູ່ ມັນກໍເລີຍ ມັນກໍເລີຍວຸ່ນວາຍຕົວນີ້
อืม
ແຕ່ເຮົາມີອຳນາດຂອງເຮົາເອງ ມີບໍ່ໄດ້ຕົກເປັນທາດຂອງອາລົມນີ້ ເຮົາຊິໄປເປັນຫຍັງກໍໄດ້ ໄປເປັນຄາລະວາດ ໄປເປັນທີ່ນອນກໍໄດ້ ກໍໄດ້ ອະລະຫັນມັນກໍມີຫຼາຍປະເພດ ບາງ ບາງອົງນີ້ບັນລຸທຳແລ້ວກໍນອນຊື່ໆກໍໄດ້ ກິນນອນກິນນອນກິນນອນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ຈົນຕາຍ
ได้ครับ
ຂີ້ຄ້ານ ຂີ້ຄ້ານກໍມີຂີ້ຄ້ານແລ້ວກໍກິນນອນກິນນອນແຫຼະ ພໍເຂົາຮູ້ຈັກອາລົມແລ້ວ ເຂົາບໍ່ຕົກເປັນທາດແລ້ວ ບັດເວລາຕາຍມາກໍ ກໍວາງຈິດແລ້ວກໍໄປເລີຍ ໄປດີເລີຍ
ມັນແບບວ່າສອງ ສອງຈິດສອງໃຈ ຖ້າเราเป็นพระก็อยากเป็น เป็นพระที่ช่วย ช่วยชาติช่วยศาสนานะ อยากเฮ็ดสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ก่อนนะ อยากจั่งตายนะ ถ้าเป็นพระ ถ้าเป็นหมอก็อยากเดินสายทางธุรกิจนะ ก็เลยโอ้ยเป็นคนกลาง บัดพอสิสึก สิสึกแล้ว บัดกลับเข้ามาพิจารณาตัวเอง โอ้ จักหน่อยก็ตายแล้วนะ อยู่ไปก็ตายนะ
ทางเดินเราสิชัดเจน ก็ต่อเมื่อเราก็สิ่งที่เรากระทำ ก็นั้นถ้าเรามีสัจจะนี่ทางเดินเราสิชัดเจน คือเรา เรา เรา เรากระทำอันใดอันหนึ่งนะ ใน ในด้านใดสมมุติเรา เรามัก อ่า การ ด้านการปลูกฝังเนาะ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เราก็ปลูกฝัง เราก็ เราก็ศึกษา มันก็ปลูกฝัง มันก็แนวทางมันก็ มันก็สิไปตามนี้
อืม
มันก็เป็นทางของมัน แต่ถ้าเราเห็นโทษอัดกับ เฮา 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 เฮาเห็นคุณว่า เออ การเลี้ยงปลานี่ก็ดีคือกันนี่ มันเริ่ม มันเริ่มนั่นเด้ มันเริ่มสิสับสนเนี่ย มันสิเอาเลี้ยงปลาดีว่าหรือว่าปลูกฝังดีว่า มันสับสน เป็นหยังสับสน เพราะว่ามัน มัน เอ้ย เลี้ยงปลามันก็ ลองเลี้ยงเบิ่งซั้นน่ะ มันเลี้ยง นี่ เมื่อเลี้ยงแล้วมันเป็นจั่งซี้
อืม
เออ มันลำบากกว่าปลูกฝัง มันก็กลับมาปลูกฝังคือเก่า เออ สับสนวุ่นวาย เพราะว่ามันบ่กระทำนั่นแหละ
อืม
ถ้าเรากระทำ เอ่อ กระทำให้มันชัดเจนหั้นนะ
อืม
มันต้องพิจารณาปัญญาเหตุผลให้มันชัดเจนใน ให้มันกระจ่างแจ้งเนี่ย มันก็สิเดินทางถูก เออ แต่ว่าตัวนี้เราเอาความพอใจเรานำหน้า ปัญญาที่มันก็เลยบ่ได้พิจารณาแจ่มแจ้ง มันก็เลย
อืม เอากิเลสตัณหานำหน้าเนาะแต่ปัญญาบ่ทันมาบ่ทันฮอด
นั่นแหละคือตามมา มันก็เลย แต่มันก็มีสองสิ่งที่มันมีตัว ตัวดีตัวชั่วนะมาขัดกันเรื่อยๆ
อืม
ตัวดีมันก็ ອອກມາ ຂຶ້ນກັບວ່າເຮົາຊິໃຫ້ອາຫານດ້ານໃດຫຼາຍກວ່າ
อืม
ເມື່ອເຮົາໃຫ້ດ້ານດ້ານດີຫຼາຍ ດີມັນກໍຊິມີອຳນາດ ມັນກໍຊິໃຫ້ຜົນມາອະທິບາຍຈົນວ່າເຮົາມີຄວາມສຸກໃນດ້ານນີ້ ໃນທາງຂອງເຮົາ
อืม
ເມື່ອເຮົາມີດ້ານຊົ່ວຫຼາຍ ມັນກໍໃຫ້ຜົນຕົວນັ້ນມາອະທິບາຍ ແລ້ວເຮົາກໍຊິມີຄວາມສຸກໃນດ້ານກະທຳແບບນັ້ນໄປເລີຍ ມັນກໍເປັນຫົນທາງຂອງເຮົາ ແຕ່ວ່າຄວາມສຸກຄວາມທຸກນະມັນຢູ່ທີ່ໃຈ ຄວາມ ສຸກມັນຢູ່ທີ່ຄວາມພໍໃຈ ແຕ່ສິ່ງພາຍນອກທີ່ເຮົາເປັນນະ ຊິເປັນຫຍັງກໍຕາມ ເປັນຄາລະວາດ ເປັນຍາດໂຍມ ເປັນພະ ນັ້ນມັນເປັນແຄ່ສະພາວະພາຍນອກ
อืม อืม
ພະພາຍນອກນອກ ແຕ່ວ່າຄວາມ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງພິຈາລະນາວ່າຄວາມສຸກທີ່ແທ້ຈິງມັນຢູ່ໃສ ຕ້ອງເບິ່ງເຫດມັນຢູ່ທີ່ໃຈຫຼືວ່າຢູ່ທີ່ພາຍນອກ
อยู่ใจเนาะ
ມັນຕ້ອງພິຈາລະນາໃຫ້ມັນຖີ່ຖ້ວນໃຫ້ມັນ
อืม
ນີ້ເຮົາກໍຈະເຮັດໄປດ້ວຍຄວາມບໍ່ບໍ່ລັງເລສົງໄສ ເຮົາຈະເຮັດໄປເລີຍ ເຮົາຈະມີເປົ້າໝາຍຂອງເຮົາແລ້ວເຮົາກໍຊິເຮັດ ແຕ່ວ່າຖ້າເຮົາທຳເພື່ອເຮົານີ້ກໍກຳລັງໃຈມັນກໍມີນ້ອຍ ຖ້າເຮົາທຳເພື່ອກວ້າງອອກໄປ ທຳເພື່ອຜູ້ອື່ນກຳລັງໃຈມັນກໍຫຼາຍ
อืม
ມັນກໍຊິມີແນວເຮັດຫຼາຍ ມັນກໍຊິມີຄວາມປີຕິມີສຸກຫຼາຍໃນການໃຊ້ຊີວິດ ທີ່ເຮົາເຫັນວ່າຕົວເອງບໍ່ມີຄຸນຄ່າ ເພາະວ່າຕົວເອງບໍ່ບໍ່ໄດ້ເຮັດດີ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ ເພື່ອຜູ້ອື່ນ ມັນກໍເລີຍເບິ່ງຕົວເອງບໍ່ມີຄຸນຄ່າ ມັນກໍເລີຍມີສອງທາງເລືອກຫັ້ນແຫຼະ ເພາະຕົວເອງຍັງບໍ່ຮູ້ຄຸນຄ່າຂອງຕົວເອງເດ້ ມັນກໍເລີຍມີສອງທາງເລືອກ
อืม อืม
ມີຫຼາຍໃຈນະ ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຕົວເອງຍັງບໍ່ສ້າງຄຸນຄ່າໃຫ້ຕົວເອງເກີດຂຶ້ນ ບໍ່ຮູ້ຄຸນຄ່າຕົວເອງ
อืม
ຄຸນຄ່າຕົວເອງຍັງບໍ່ຮູ້ ກໍເລີຍໄປເຫັນສິ່ງອື່ນມີຄຸນຄ່າມັນກໍເລີຍໄປ ຖ້າຕົວເອງມີຄຸນຄ່າແລ້ວ ຕົວເອງບໍ່ມີໂທດແລ້ວ ມັນກໍຢູ່ແບບ ຢູ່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 ແບບໃດກໍໄດ້ຊີ້ນະ
อืม
ເຮັດສິກກໍໄດ້ ຊິບວດພະກໍໄດ້ ຊິເປັນຊາວນາ ຊິເປັນກຳມະກອນ ຊິເປັນຫຍັງ ຊິເປັນພໍ່ຄ້າພໍ່ຂາຍກໍໄດ້ນີ້ ແຕ່ລະ ຄົນ
แต่ว่า เป็นเป็นพ่อมันมันยากตอนนั้นมรรคผลนิพพานเนาะ
ເມື່ອເຮົາເຂົ້າໃຈວ່າມັນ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 ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບທາງນອກ ມັນກ່ຽວກັບໃຈຕົວດຽວນີ້ ເຮົາກໍມรรคผลนิพพานມັນກໍຢູ່ທີ່ໃຈ
อืม
ເມື່ອໃຈທີ່ມັນເຂົ້າໃຈແຈ່ມແຈ້ງຄວາມຈິງນະ
อืม
ຍອມຮັບຄວາມຈິງ ມັນບໍ່ໄດ້ຖືກສິ່ງຕ່າງໆມາຄອບງຳ ນີ້ນິບພານມັນກໍຢູ່ບ່ອນນັ້ນ ນິບພານຄືໂຕທີ່ບໍ່ບໍ່ທຸກລະ
สมมุติว่าสิไปมีครอบมีครัวนี่มันต้องอยู่นำลูกกับเมีย
ນັ້ນມັນກໍຖ້າເຮົາຍັງກັງວົນກໍສະແດງວ່າເຮົາໄປໂດຍຄວາມບໍ່ຮູ້ຂອງເຮົາ ໄປໂດຍຕັນຫາຂອງເຮົາ.